คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันและอบายมุขใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง เบิ่งแล้วรวยหมื่นล้านค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในเสาร์มื้อวันที่สี่เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตาม รับชมรับฟังตัวเลขแนวทางจากปู่ศูนย์ห้าค่ะ มื้อนี้ตัวเลขของปู่ศูนย์ห้าสิได้เป็นตัวใดหลังจากงวดที่แล้วตัวเลขของปู่ศูนย์ห้าเขามาเป็นศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ พี่น้องคะ เอามื้อนี้เราก็มาติดตามรับชมตัวเลขงวดวันที่สิบหกนะคะ ที่สิฮอดสิถึงนี้ของปู่ศูนย์ห้านะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องค่ะ ตัวเลขของปู่ศูนย์ห้าในมื้อนี้สิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
กราบนมัสการครับ
เอ่อดุเจริญพร เบิ่งแล้วรวยห้าเก้าใช่เลยเนาะ
ค่ะปู่
เบิ่งรวย Channel แล้วก็เบิ่งรวยหมื่นล้านและทศรัตน์
จ้า
ครับ
วันนี้นะก็ เล่นนิมิตเหมือนเดิมเนี่ย
มาตาม จ้าตัวเลขนะคะปู่งวดที่แล้วเขาศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะปู่เนาะ
อืม ใช่ก็ฝันนะนะ
ค่ะ
ฝันก็เลย มันก็ แต่มันไม่เข้าเต็มที่อะไรมันออกล่าง
ค่ะ
ให้ไป เก้าศูนย์สองใช่ไหม
แม่นค่ะ เห็นมากเก้าศูนย์สองค่ะปู่
ใช่ใช่เก้าศูนย์สอง
ค่ะ
เอาให้ เอฟ ซี ดูก่อนก็ได้
ค่ะ
ศูนย์สองในตีนก็ก็จะ มาตัวเก่าเลยนะ
ค่ะ
ตัวเก่าเลยนะ
อันนี้ของปูมาเก้าศูนย์สองแล้วพี่น้องแล้วงวดที่แล้วค่ะ
ก็จะมาตัวเก่าอีกนะ
ค่ะ
ตัวเก่า เพราะว่า มันนิมิตนะบาง บางคนก็เออก็บอกว่ามัน ทำไมให้ตัวเก่า มันออกได้ตัวเก่า
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เหมือนกับปูวัดเป่าดอนก็ตัวเก่าก็ออกเหมือนกัน
ค่ะ
นี่ก็ได้นี่ สามตัวนี่นี่สองตัว ต้องต้องมีสี่แถวหนึ่งให้แค่นี้นะ
ค่ะ
สี่แถว นะ
ค่ะ
มัน เออ เถิบแถวหนึ่งอีกแถวหนึ่ง
ค่ะ
แถวหนึ่งมันเอ็นมัน จะจะตัวนี้อ่ะถูกถูกแล้วอ่ะไม่ได้
ค่ะ
ตัวนี้ตัวตัวอ่า
ค่ะ
นี่ก็มีหนึ่งสองสามสี่อันนี้สามตัวให้สี่แถวเดี๋ยวสองตัวให้สี่แถวเหมือนเดิม
ค่ะปู่
อ่าอืม บอกว่า เลขนิมิตไม่ได้เลข หวยนั่น เมื่อคืนฝันว่าผู้หญิงมาขอลูก
อ๋อผู้หญิงมาคลอดลูก
ใช่
ค่ะ
เด็กก็เป็นหนึ่งนะ
ค่ะปู่
เป็นหนึ่งนะ
ค่ะ
ผู้หญิงเป็นสี่
ค่ะ
แล้วก็ อาจจะเป็นผู้ชายผู้ชายก็เป็นห้า
ค่ะ
ก็เลยให้ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง
ค่ะปู่
หกสี่หกสี่บางทีมันก็เป็น ก็นิมิตผู้หญิง เป็นสี่กับหกได้นะ
ค่ะ
ก็มันเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ ว่าจะ ให้ โค้งสุดท้ายก่อนนิมิตได้ งวดที่ผ่านมาก็ว่าจะ ฝันตัวเดียวนะบอกบิณฑบาตไงเบอร์เก้านะ
ค่ะ
เบอร์เก้ามันที่ว่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้ามาแน่นอนก็เขาถูกกันอยู่ในบ้านเนี่ย
โอ
หลาย้คนอยู่ถูกนะ
ค่ะปู่
แล้วก็ เก้าสองไอ้หกไอ้สี่สอง
ค่ะ
โทรหาเบอร์รวย ไม่ว่างเลยเพราะว่ามันมันหวยออกคงจะยุ่งยากนะ
จ้า
ก็เลยไม่ลงก็เลยเออไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ให้ แนวทางเนี่ยมีสี่แถวเนี่ย
จ้า
สี่แถวอ่าซื้อลอตเตอรี่นะ
ค่ะ
ถ้าซื้อนั่นก็อย่าลืมโต๊ดละ
อืม
ตามตัวนี้โต๊ดนี่ก็ให้ สองแถวตัวเอง
ค่ะ
ไอ้สี่ตัว
ค่ะ
อ่าสี่ตัวตัวเอง อ่า สามตัวก็มีสี่แถว แล้วก็ สองตัวก็สี่แถว
ค่ะปู่
ก็อ่า เอฟซี ก็พิจารณาดู ว่ามัน นั่นไหม
ค่ะ
อ่า มันจะตรงกับใครไหมหรือยังไงหรือชอบไหมถ้าชอบก็ ก็ชอบก็พิจารณาถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะ
ค่ะ
อ่า
ฝันว่าเห็นคนมาคลอดลูกบ่คะปู่
มันผู้หญิงคลอดลูกนะ
อืมค่ะ
คืนเมื่อวานนี่หวยออกใช่ไหม
จ้า
คืนนี้ฝันนะฝันผู้หญิงคลอดลูก ผู้หญิงเป็นผู้หญิงเป็นสี่โลเด็กมาเป็นหนึ่งนะ
เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายค่ะปู่
แต่ ก็คิดว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายจำได้จำคำใครคา
ค่ะ
ถ้าเป็นเด็กมันก็เป็นหนึ่งเลยนะ
จ้า
เลยให้ถ้าผู้หญิงก็เป็นสี่นะ
ค่ะ
ถ้าผู้ชายเป็นห้าเนี่ยได้ให้สี่หนึ่งห้าหนึ่งนะ
ค่ะปู่
แล้วก็ มันมันเคยมี นามผู้หญิงกับหกกับสี่ตัวเดียวนะ
ค่ะ
ก็เลยให้อย่างเงี้ยอ่า ก็แถมตัวนี้เพราะว่ามันผู้หญิงสองคนน่ะ
จ้ะ
มาคลอดลูกคลอดลูกลูกที่น่ะ งวดที่แล้วก็นิมิตได้ลูกแก้วไง
ค่ะ
ลูกแก้วสองลูกไง
จ้าปู่
นั่นแหละงวดที่แล้วเอาลูกแก้วมาให้สองลูกนะ
อืม
เก้าเก้าลูกแก้วเป็นกลมๆมาศูนย์นะ
ค่ะ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้ามันเป็นข้างล่างซะ
ค่ะ
ก็เลยสองลูกก็ตีไปอ่าเก้าศูนย์สองอ่ะ
อืมค่ะปู่
นั่นแหละมันก็เลยนั่นเลย ตัดตัดมันก็ได้นะ
ค่ะ
นี่ก็ ชอบตัวไหนก็เอาแล้วกัน
ค่ะ
แต่ปู่ก็ ชอบทั้งสอง นี่แหละนะ
โอ้ปู่มักห้าสี่หนึ่งกับหกห้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ใช่ ตัวเนี้ย
ห้าสี่หนึ่ง แล้วก็หกห้าหนึ่ง
เอ๊ะชอบสองตัวเนี่ย
ค่ะ
ชอบสองตัวเนี่ยตัวนี้ก็แถมแถมแถมนะ
จ้าปู่
แถมเป็นแถมอ่า
ค่ะ
สองตัวก็ชอบตัวนี้ เออ
สองตัวเป็นสี่หนึ่งกับห้าหนึ่งเนาะค่ะปู่เนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ชอบตัวนี้
อืม
คือชอบชอบมากๆเลยบอกว่า ไม่ไม่เคยนิมิตอย่างนี้มันเด็กผู้หญิงมาคลอดลูกไอ้ผู้หญิงไม่ใช่เด็ก ผู้หญิงมาคลอดลูกเป็นเด็กนะตัวเล็กๆเด็กเล็กก็เต็มเป็นหนึ่งนะ
ค่ะปู่
ผู้หญิงก็เป็นสี่แล้ว
จ้ะ
อ่า ก็ ก็เอาห้ามา มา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 แถมน่ะหลักร้อยไปห้านะ
ค่ะ
อ่า มีห้ามีมีห้ามีหกไม่ได้เนี่ยสองแถวเนี่ย
อืมค่ะปู่
ก็ ก็คิดว่า ชอบนะ
ค่ะ
เน้นให้ตัวนี้นะ
จ้า
เน้นให้ตัวนี้บอกว่าตัวนี้มันก็ เข้าตา มันนิมิตคืนแรกเลย คืนแรกนี่เคยนิมิตนะมัน สมหวังสมหวังนะนะ
อ๋อ
เคยนิมิตสมหวัง
ค่ะปู่
สมัยก่อนก็ นิมิตคืนแรกนะมันมันมันชอบสมหวัง
ค่ะ
คำว่าสมหวังก็ ก็ ก็แน่นอนนะนะ
จ้าปู่
คืออ่าก็ให้ เอฟ ซี ก็มา ดูเบิ่งด้วยห้าเก้าห้าเก้าส่งเสริมห้าเก้ามาเก้าไม่เห็นนานนะเป็น ครึ่งเดือนเลยนะ อืม อ่าส่งเบิ่งด้วยห้าเก้าเนี่ย นิมิตก็ปู่ก็ตรงนี้แหละ
ค่ะ
อ่า ก็ขอฝาก ฝากนะลูกศิษย์ลูกหานะ
ค่ะ
ญาติโยมนะ เอฟ ซี ก็ด้วยนะบอก เอฟ ซี เนี่ยก็พิจารณา ดูชอบก็ไปซื้อลอตเตอรี่ ตัวนี้กับตัวนี้นะ ตัวนี้ซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ตัวนี้มันก็ได้ตัวนี้ด้วยนะ
ค่ะปู่
นั่นลอตเตอรี่อ่า มาอย่างลอตเตอรี่ก็ยังไม่มาเลยนะ
จ้า
อีกสองสามวันลอตเตอรี่จึงมา อ่า ก็เลย เนี่ยก็ฝากนี่แหละอ่าน้องไม่ทศรัตน์ด้วยนะ
ค่ะ
เบิ่งได้ด้วยหากาเบิ่งด้วยชาแนลเบิ่งได้ด้วยหมื่นล้านนะ
จ้า
ของกินงานหน้าเข้าไปเลยนะ ตามช่อง
ค่ะปู่
ต้อง ได้เวลาหน่อย
ค่ะ
อ่า แล้วก็ คงไม่มีอะไรจะฝากก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน เฮงเฮงรวยรวย ถูกหวยลอตเตอรี่ เบอร์รางวัลที่หนึ่ง นะ
ค่ะ
ถูกเลขใต้นะรางวัลที่หนึ่งก็ได้เลขใต้สองตัวเลขใต้สามตัวก็ได้นะ
ค่ะปู่
ขอให้สมหวังสมหวัง
จ้า
ให้เห็นทันตาเห็น
ค่ะ
นะ ก็มีให้เบิ่งในหาดาวในช่องนี้ ก็ เจ้าบัตรปอดนะ มาช่องอื่นไม่มาไม่ให้
ค่ะ
ไม่รู้จักนะ
จ้าปู่
ก็รู้จักเบิ่งในหาเก้าทศรัตน์แล้วก็เบิ่งในชาแนลแล้วก็เบิ่งด้วยหมื่นล้านน้องใหม่
ค่ะ
สดสดร้อนๆนะ
ค่ะปู่
อ่าจะหมื่นล้านเลยใครดูก็ได้หมื่นล้านนะ
ค่ะปู่ค่ะ
ดูเบิ่งในรวยหมื่นล้านก็ได้หมื่นล้านนะ
ค่ะปู่ค่ะ
สาธุสาธุอ่า
ค่ะสาธุอาปู่กราบนมัสการ
อ่า บริเครื่องความมืดโอ้สุดเด่นสุดเขตเลยมาอยู่สุดเขตอยู่เขตอยู่เขตจังหวัดอุดรเลยฮะ
ค่ะ
อาเจริญพรเจริญพรสาธุสาธุ
สาธุค่ะ กราบนมัสการค่ะ
สมบัตินาสาธุสาธุสาธุ
สรุปตัวเลขท้ายคลิปนี้นะคะ จากปู่ศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขก็มีทั้งสามโตวแล้วก็สองโตวนะคะสำหรับตัวเลขสามตัวคือห้าสี่หนึ่งหกห้าหนึ่งแปดหกสี่ห้าหกสองค่ะ แล้วก็สิมีสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสี่หกสองนะคะ พี่น้องคะตัวเลขสามตัวนะคะ ปู่แล้วเน้นอยู่ที่ห้าสี่หนึ่ง หกห้าหนึ่งนะคะสำหรับสองตัวก็สิเป็นสี่หนึ่งกับห้าหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาตัวเลขทุกตัวนำมาเพื่อเป็นแนวทางค่ะมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวนะคะ มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็พิจารณาเบิ่งค่ะ ถ้ามักถ้าชอบตัวเลขของปู่ศูนย์ห้าในคลิปนี้นะคะให้พ่อแม่พี่น้องนำไปซื้อไปหาไปหยิบไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะคะ ถ้าพ่อมักพ่อชอบพ่อแม่พี่น้องสามารถเลื่อนผ่านได้นะคะสำหรับตัวเลขของปู่ศูนย์ห้าค่ะ แล้วก็มี เรื่องของบุญมาฝากนะคะมื้อนี้ผู้ใดอยากที่ร่วมทำบุญนะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิไปทำบุญอยู่ไสทำบุญอ่าอีหยังดีนะคะ พี่น้องคะ ปู่ศูนย์ห้าตอนนี้เรากำลัง เฮ็ดฐานพระพุทธรูปนะคะ พระพุทธรูปได้แล้ว พระพุทธรูป ยี่สิบแปด พระองค์นะคะ ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เหลือฐานอยู่นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากสิร่วมทำบุญฐานพระพุทธรูปนะคะ ฐานละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดมีงบหน่อยเนาะสามารถร่วมทำบุญได้นะคะผู้ละห้าสิบผู้ละร้อยผู้ละสิบยี่สิบนะคะ ในการสร้างฐานพระพุทธรูปนี่นะคะ จากข้อมูลที่แอดได้มาในทาง YouTube นะคะเพิ่นบอกว่า สำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากสิให้ฐานบ่ว่าสิเป็นฐานทางครอบครัว ฐานทางการเงินฐานทางการงานนะคะมั่นคงนะคะต้องทำบุญ สร้างฐานพระพุทธรูปนะคะ ฐานที่แข็งแรงสมบูรณ์ก็สิเฮ็ดให้ชีวิตความเป็นอยู่มีความเป็นปึกแผ่นมั่นมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ พี่น้องคะอันนี้เป็นความเชื่อที่แอดได้เบิ่งมาทางช่อง YouTube เนาะเมื่อคืนแอดฟังเพิ่นฟังจนหลับล่ะพี่น้องอ่าเพิ่นได้บอกเกี่ยวกับเรื่องการสร้างสร้างฐานพระพุทธรูปนะคะ พี่น้องคะอันนี้ก็เป็น เรื่องของบุญนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ แล้วก็มีเรื่องของตัวเลขนะคะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเดียวกันให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากสิร่วมทำบุญนะคะ สามารถอ่า โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้บังคับนะคะบ่ได้บังคับผู้ละห้าบาทก็ได้หรือว่าสิบบาทก็ได้บาทหนึ่งก็ได้นะคะ ตามกำลังศรัทธาเงินทุกบาททุกสตางค์แอดสินำไปให้ปู่ศูนย์ห้าทุกๆบาทเลยนะคะ พี่น้องคะเอาในคลิปนี้นะคะแอดก็มีแนวทางตัวเลขแล้วก็เรื่องของการร่วมทำบุญมาฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคโชคมันมันลำลำรวยๆน้ำกันสุขูสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้จากปู่ศูนย์ห้าค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดกสิพ่อไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาไว้พบกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดี